จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวทำให้ศึกวันลุมพินี หนึ่งศูนย์สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาที่ผ่านมาจำเป็นต้องงดการแข่งขันนะคะ ล่าสุดสถานการณ์หลายอย่างเริ่มคลี่คลาย แฟนกีฬาการต่อสู้เตรียมกลับมาสนุกกันต่อได้ในศึกวันลุมพินี หนึ่งศูนย์สาม คลิปนี้จะเป็นยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดหัวใจและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยค่ะ คู่เอกของรายการซ้ายอุกาบาตกุหลาบดำสจเปียกอุทัยยอดมวยสายแข็งวัย ยี่สิบหก ปีจากสุรินทร์พร้อมสานต่อฟอร์มแรงปะทะกับเพอร์ซานนักสู้จอมแกร่งวัย ยี่สิบแปด ปีจากตุรกีที่หวังกู้ผลงานเก่งกลับมาอีกครั้ง โดยทั้งคู่จะสู้กันในกติกามวยไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ ช่วงหลังกุหลาบดำกลับคืนสู่ร่างทองโดยเก็บชัยได้รวดในสองไฟต์ล่าสุด เริ่มจากน็อกยกสามเสือแบล็กในศึกวันลุมพินีแปดสิบเอ็ด
บอกมันเลยมันก็จะได้รู้ว่าต้องจอง
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยา ปี หกเจ็ด
เผื่อมันไม่ค่อยแซงมาเลย
ต่อด้วยชนะคะแนนเอกฉันท์จอห์นลีนีเคอร์
ก็ลดระยะไงลดเวลาไง
อดีตแชมป์โลกวัน เอ็ม เอ็ม เอจากบราซิล
เพิ่มอีกเท่านึงเจ็ดร้อยกว่า
ในศึกวันไฟท์ไนท์ยี่สิบเจ็ด
ถ้าพันห้าก็
เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา และจุดที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือตลอดการชกมวยของกุหลาบดำได้ชื่อว่าเป็นนักสู้ชาวไทยที่ยังไม่เคยพลาดพ่ายแพ้ให้กับนักชกชาวต่างชาติแม้แต่ครั้งเดียวจาก แปด ไฟท์ที่ลงแข่งขัน โดยเก็บชัยชนะได้ถึง เจ็ด ครั้ง ส่วนอีก หนึ่ง ครั้ง ไม่มีผลการแข่งขันมาถึงครั้งนี้ เจ้าตัวพร้อมแล้วจะกำราบเพอร์ซานเป็นเหยื่อรายต่อไปเพื่อบรรลุเก็บชัย สาม ไฟท์ติดกันให้ได้ ทางด้านของเพอร์ซานเป็นหนึ่งในนักกีฬายุคบุกเบิกของรายการประเดิมผลงานครั้งแรกตั้งแต่ศึกวันลุมพินี สอง เมื่อเดือนมกราคมปี หกหก เวลาผ่านไปกว่า สอง ปีเจ้าตัวฝากผลงานเก็บชัยชนะมาแล้ว สาม ครั้งจากทั้งหมด หกไฟท์ที่ขึ้นชก
บอก
ซึ่งรวมถึงผลงานอันน่าจดจำ จากการพลิกเกม กลับมาเอาชนะน็อกสาม ยกสาม พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีในศึกวันลุมพินี สิบเก้า เมื่อเดือนมิถุนายนปี หกหก ขณะที่ผลงานไฟท์ล่าสุดในศึกวันลุมพินี เจ็ดสิบสี่ เมื่อเดือนสิงหาคมปีหกเจ็ด
จองสั่งให้
เพอร์ซานเสียท่าถูกทางคิริล
เก็บก็กลับ บอก หน่อยเมื่อกี้
โคมูทอฟ
ส่ง
กำปั้นหมัดโหดจากรัสเซียกดน็อกร่วงแบบหมดสภาพในยกที่สองการกลับมาครั้งนี้เจ้าตัวจึงมีความมุ่งมั่นเกินร้อยที่จะ
ไม่ทันก็ไม่ฝาก ได้ยิงไว้ บอกเลยเหรอว่าวันที่สี่ ไม่พูดแต่ค่อยบอกว่าเสร็จงานนี้กลับ
ขอแก้ตัวกู้ฟอร์มอีกครั้ง ด้วยการหักปากกาเซียนโค่นนักมวยไทยแถวหน้ามากดีกรีอย่างกุหลาบดำลงให้ได้
ไม่พูดคำว่าสี่หรืออะไรเขาไม่ถามเขาไม่รู้ เสร็จตรวจเสร็จก็กลับเลยตอนเย็นพูดคำนี้ก็น่าจะรู้นะ
สำหรับ วันลุมพินี หนึ่งศูนย์สาม นะคะ ชกคู่แรกนะคะ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ใส่ได้หรือยังไอ้แกสวมไหมเมื่อกี้น่าจะได้แล้วนะเนาะ
ขอบคุณบทความจาก
ไม่ได้ความ
เว็บไซต์ของวันค่ะ แล้วคลิปพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ